ตอนที่336นาฬิกาคู่รัก เจียงเสี่ยวไปไม่ได้บอกหลินเจียอินเรื่องซื้อที่ดินในเจียงเฉิง หลินต้าเหวยเองก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นกัน ดังนั้นหลินเจียอินจึงไม่รู้ เธอไม่เข้าใจจริงๆว่าเจียงเสี่ยวไปเอาเงินไปใช้กับอะไรตั้งเป็นล้าน เมียจ๋าผมซื้อที่ดินทำอุตสาหกรรมในเจียงเฉิงราคามากกว่า1 ล้านหยวนแต่ที่ไม่ได้บอกคุณก่อนเพราะผมไม่สะดวกที่จะคุยทางโทรศัพท์ หลินเจียอินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นกัน ตราบใดที่คุณเอาเงินไปลงทุนกับธุรกิจแบบนั้นก็ไม่เป็นไร เธอจึงถามด้วยความประหลาดใจแล้วทำไมคุณถึงคิดจะซื้อที่ดินในเจียงเฉิง เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าบริษัทโลจิสติกจำเป็นต้องการคลังกระจายสินค้าในเจียงเฉิงดังนั้นเราจึงต้องซื้อที่ดินไว้เมื่อมีโอกาส หลินเจียอินพยักหน้าเข้าใจ เจียงเสี่ยวไปหยิบใบรับรองการเปิดบริษัทโลจิสติกออกจากกระเป๋าของเขาแล้วยื่นให้หลินเจียอินเมื่อเธอหยิบมันขึ้นมา ก็เห็นว่ามันเป็นชื่อของเธอ เธอซาบซึ้งใจมากและถามออกมาว่าที่ดินที่คุณซื้อมามีขนาดเท่าไหร่ราคาหมู่ละเท่าไหร่312 หมู่ในเจียงหยาง ราคาที่ดินหมู่ละ 4,100 หยวน หลินเจียอินกล่าวว่างั้นก็เท่ากับ 1,279,200 หยวนแสดงว่าคุณถอนเงินออกจากบัญชีอีก 90,000 หยวนงั้นหรือ เจียงเสี่ยวไปยิ้มแห้งเมียจ๋าของผมคิดเลขเร็วมาก หลินเจียอินกลอกตาของเธอไปมาอย่าคิดว่าเพราะบริษัทโลจิสติกเป็นชื่อของฉันแล้วคุณจะเอาเงิน 90,000 หยวนไปใช้สุรุ่ยสุร่ายโดยที่ไม่มีความผิดนะ ขณะที่พูดเธอก็หยิบกระเป๋าของเจียงเสี่ยวไปมาแล้วมองดูเงินในกระเป๋า เธอเห็นเพียงแค่ธนบัตรที่เหลืออยู่เพียง2 ปึกครึ่งเท่านั้น ไม่ต้องนับก็บอกได้เลยว่าเงินครึ่งปึกนั้นจะต้องมีไม่เกิน 5,000 หยวนแน่นอน กล่าวอีกในหนึ่งนอกเหนือจากการเอาไปซื้อรถและซื้อที่ดินแล้วเจียงเสี่ยวไปยังใช้เงินไปอีกประมาณ 66,000 หยวนตอนที่อยู่ในเจียงเฉิง ก่อนที่เขาจะไปเธอเคยเตือนเขาแล้วว่าอย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแต่คำพูดของเธอคงเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา หลินเจียอินโกรธมากจนกัดฟัน และนอกเหนือจากเงิน 20,000 หยวนในกระเป๋าของเจียงเสี่ยวไปยังมีกล่องสี่เหลี่ยม2กล่องกล่องใหญ่1กล่องและกล่องเล็กอีก1กล่องกล่องใหญ่เป็นกล่องกำมะหยี่สีดำส่วนกล่องเล็กนั้นเป็นสีเทาเงิน นี่คืออะไร เธออดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัย เจียงเสี่ยวไปตอบออกมาทันทีเมียจ๋านี่คือของขวัญที่ผมซื้อให้คุณ ขณะที่เขาพูดเขาก็หยิบกล่องกำมะหยี่สีดำออกมาก่อนทันทีที่เขาเปิดมันดวงตาของหลินเจียอินก็เบิกกว้างขึ้นมันคือนาฬิกาเรือนงามหน้าปัดสีน้ำเงินระยิบระยับตัวเรือนเป็นโลหะพื้นผิวพร้อมสายหนังสีดำแต่ยังคงดูสวยงามเหมาะกับผู้หญิง เธอชอบมันทันทีที่เห็น โอเมก้านาฬิกาที่ดีที่สุดที่ผมสามารถซื้อได้ในจีนตอนนี้ เจียงเสี่ยวไปพูดออกมาอย่างแผ่วเบา ในขณะที่พูดเขาก็ถอดนาฬิกาคอเลื่อนเก่าของหลินเจียอินที่ใส่อยู่ที่ข้อมือซ้ายของเธอมานานหลายปีออกและแทนที่ด้วยนาฬิกาโอเมก้าเรือนใหม่ นาฬิกาเรือนนี้สวยมาก ดวงตาที่สวยงามของหลินเจียอินเป็นประกาย เธอก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงในความสวยของมัน เจียงเสี่ยวไปยิ้ม แน่นอนว่านี่คือแบรนด์นาฬิกาชื่อดังจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นนาฬิกาที่แม่นยำที่สุดในโลกและเป็นแบรนด์หรูที่มีชื่อเสียง แล้วราคาเท่าไหร่ หลินเจียอินถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเธอทำใจไว้แล้วว่าคงจะมีราคา 1,000 ถึง 2,000 หยวนแน่นอน 12,000 หยวน เจียงเสี่ยวไปกล่าว ฮะ ดวงตาของหลินเจียอินเบิกกว้างเธอจ้องไปที่นาฬิกาโอเมก้าบนข้อมือของเธออย่างตกตะลึงเธอไม่เคยคาดคิดว่านาฬิกาเรือนนี้จะมีราคามากกว่า 10,000 หยวนเธอจึงโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัว แพงมาก มันไม่แพงหรอก ในอนาคตผมยังจะซื้อวาเชรอนคอนสแตนตินและปาเต็กฟิลิปให้คุณในอนาคตนาฬิกาเรือนละหลักล้านหลักสิบล้านต่างหากถึงจะเป็นนาฬิกาที่ดีที่สุด